Morning ค่ะ Morning ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา 7 โมงค่ะ เรากำลังจะไปออกกองกัน จริงๆว่าใส่ใจปีนึงออกกองเยอะมาก แต่ว่าวันนี้เป็นกองสุดพิเศษนิดนึงนะคะ ที่ไม่ใช่แบบ นางแบบธรรมดา เพราะเขามีดีกรีไปถึงนักแสดงด้วย เป็นดารา แล้วก็เป็นนางแบบนักร้องอีก ล่าสุด เป็นธรรมะด้วย อ้าวเป็นหลายอย่างมากหลายอย่างหลายทุกอย่างอ่ะ เช้านี้ก็เลยแบบจะอื่นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่านอนไปน้อย แต่ว่ายังไงวันนี้เนี่ย vlog 1วันพันเรื่องของเรา จะมีให้คุณตาตื่นใจแน่นอนค่ะ ปรับมูดไม่ทันแน่นอนค่ะ เดินทางต่อเช้านี้ติดไปปะคือ
จริง
ขยับสองวิอะ แล้วก็กลับมาติดใหม่ อะไรอะไฟเขียวอยู่นะ
ถึงกี่โมงเหรอ
ถึงแล้ว เป็นเวลา 8:11 น.มาดูกัน อ้าว
ไม่มีใครมา
นัด 8 โมง
เหตุการณ์แบบเนี้ยมันต้องเป็นเราตลอดนะพี่แนน
นัด 8 โมง
ถึง
ไหนอะ
หรือทุกคนรถติด
โบเบ
จริง อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้พี่แนนถ่ายลุคอะไรบ้าง
วันนี้ถ่ายแบบใส่ใจนะคะ ขอ spoil ก่อนว่าพรีเซนเตอร์ต้องพูดอย่างนี้นะ ใส่ใจเพิ่งเคยมีพรีเซนเตอร์ครั้งแรก
เฮ้ยจริงมาเนี่ย
อ้าวเธอเห็นใครเป็นพรีเซนเตอร์
<laughs> ก็จริง
นอกจากฉันกับพี่นัทอะ
<laughs> เห็นวนแบบ
นี่เข้าปีที่ 5ป่ะ
ใช่ปีที่ห้าแล้ว
ใส่ใจ5 ขวบแล้ว
อุ้ย โตมากตอนนี้ใส่ใจโตเป็นสาวแล้ว
ตอนนี้ขนลุกแล้วใส่ใจพอในเมื่อใส่ใจเป้าปีที่ 5 นะคะ ใส่ใจคือโตเป็นสาวสะพรั่งเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยต้องมีอะไรที่แบบใหม่ๆเลิศๆบ้างตอบสนองคุณลูกค้าพรีเซนเตอร์คนนี้ของเราที่เรารับมาเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของใส่ใจที่ฉันทุ่มทุนสร้างในการจ้างเขามาเนี่ยนะแบบว่าคือฉ่ำแต่ว่าเขาเป็นลูกค้าคนจริงซื้อจริง F จริงคือไม่ได้ว่าแอบตอแหลนะว่าแบบว่าF
เออ
จริงค่ะพี่แนนนู่นเนี่ย ออเดอร์เขาอะสั่งฉันไปเป็น10 โหล ก็เลยงงว่าเอ๊ะเอาไปขายต่อหรือเปล่าเพราะว่
<laughs> เออสั่งดีสั่งโหดอ่ะเออ
าของเราถูกไงถูกแล้วดีไงแต่คือสั่งทีแบบ10 ออเดอร์อะแล้วอย่างเดียวอะฉันก็เลยแบบเฮ้ยเกินไปไหมคุณแม่ให้ฟรีก็ไม่เอานะบอกฉันอยากจ่ายเพราะฉันไม่อยากติดค้างอะไรกับเธอก็เลยเอา ลดถ้าอยากจ่ายก็ซื้อได้เลยค่ะนี่ วันนี้สิ่งที่เรามาถ่ายทำก็คือจะเป็นสิ่งที่นางชอบ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ซื้อจริงไม่ใช้จริง แล้วก็ไม่รู้สึกอินจริงๆนางไม่รับ อ่ะจึ้งไหมล่ะ
เออจึ้งอยู่นะ
นางไม่รับนะฉันคะยั้นคะยอให้นางเอาตัวอื่นรุ่นอื่นอ่ะฉันเป็นเจ้าของฉันก็เออตัวนี้ตัวขายดีรุ่นขายดีแม่ถ่ายให้หนูได้ไหมแบบเออนู่นนี่นะ แม่ไม่อินลูก แม่อินตัวนี้
นี่
กางเกงในตัวนี้เท่านั้นรุ่นนี้เท่านั้น
อย่าพี่แนน
อ้าวก็ใส่มาเหมือนกันไง
อะไรนะให้ดวงข้างได้
รุ่นนี้เท่านั้นเหมือนกัน
เออ
ฉันก็เลยบอกโอเคได้แม่งั้นแม่เป็นพรีเซนเตอร์รุ่นนี้ PT03 ผ้าลื่นผ้ามันเท่านั้นผ้าเย็นใส่แล้วเย็นจิมิโกะเท่านั้น กับนี่เลย ปิดจุกใส่ใจไร้กาวเท่านั้นแล้วบอกเลยนะว่าสำหรับใครไม่มีอกแล้วบอกว่าทำไมหนูติดไม่อยู่คนนี้ติดอยู่เดี๋ยวจะให้เขาสอนว่าติดยังไง
อ๋อ อ่ะมาถึงตอนนี้บอกหรือยังว่าใครยังไม่พูดออกมาเลย
ยังไม่พูด
เอาไม่พูดด้วยไม่บอกด้วย
เดี๋ยวจะให้เห็นปลายเท้าปลายเล็บปลายผมแล้วลองเดากันเข้ามา
เอ อ ก็เป็นใคร รู้ยังว่าใคร
ใครเม็ด
<laughs> อ่ะไหนๆใส่ใจก็จะเข้าปีที่5แล้วขอถามหน่อยทำไมถึงต้องชื่อใส่ใจ
เอ้า
ชื่ออย่างอื่นไม่ได้เหรอเออ
คือฉันตอบไปเป็นล้านรอบแล้วแต่ก็ตอบอีกรอบนึงก็เหมือนอะไรปะ
เอาแต่คนใน YouTube ยังไม่รู้ไง
เหมือนชื่อฉันอะ
อ่ะเธอ
ทำไมชื่อน้องแนนน้องนีน้องอะไร
อ่ะตอบอีก
ตอบอีกได้อะคือว่าที่ชื่อใส่ใจนะคะเพราะว่ามันอยู่ใกล้หัวใจแล้วก็ใส่อยู่ข้างในก็เลยนึกขึ้นได้บนรถตอนอยู่กับพี่นัทก็เลยออกมาคำว่าใส่ใจ เราก็เลยแบบว่าเอาคำว่า
เออ
secret มาต่อด้วยเพราะว่ามันคือเรื่องของความลับ
เออเรื่องของผู้หญิงอะไรแบบนี้
ก็เลยแบบว่าเอ้ยไปแบบใส่ใจ secret เฮ้ยน่ารักสุด
แล้วทำไมต้องสีม่วง
ๆสีม่วงคือดูดวงมา
หา
คืออย่างนี้นะคนเราเนี่ยเวลาจะทำแบรนด์จะทำอะไรขึ้นมาใหม่เนี่ยไม่ปรึกษาการตลาดการตลาดหรอกปรึกษาหมอดูเปิดไพ่กันเลยฉ่ำเลยไม่แต่ว่าพอ research ลึกๆลงไปแล้วว่าสีม่วงเป็นสีที่ทำให้ผู้หญิงเซ็กซี่ที่สุดเวลาใส่ชุดชั้นใน แต่ถามว่า
เออนี่
ใส่ใจมีชุดในสีม่วงยังก็ยัง ขัดแย้งมาแล้วมาแล้วช่างหน้าค่ะพี่ปอนค่ะทำผมน้องการนะคะ เซ็ต combo ความสวยเท่านั้นเลยอ่ะใครอยาก combo ความสวยต้องสองคนนี้นะคะคืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ให้โจทย์พี่ปอนไปนะคะว่าเรียบหรูสวยดูแพงโก้เก๋ CEO พันล้านหมื่นล้านอะไรอย่างเงี้ย
ดูสะอาดเป็นไฮโซ
ยากไหมคะพี่ปอน
ไม่ยาก
ก็พี่ปอยบอกว่าหน้านี้ได้เลยอ่ะไม่แต่งให้ฉันแล้วอ่ะ
ได้เลยแล้วดูสะอาด
งงมากก็บอกไม่ได้เอาแต่งหน่อย
ไฮโซดูสะอาด
โอเค
ไฮโซดูสะอาดโก้เก๋เท่านั้นรอดูนะคะ ก่อนเริ่มงานค่ะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งหนึ่งแม็ก ค่ะตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาบีฟกันแล้วนะคะว่าแบบเข้าใจตรงกันนะนู่นนี่นั่นโน่นและนี่คือท่าโพสของเราที่จะให้แม่เอ้ย
อุ้ย
หลุด
หลุดนะแม่
หลุดนะเนี่ยแม่
พูดเองอะไรเอง
โพสนะคะแบบนี้อะไรอย่างนี้ใดๆโซะโซะโซะโอะโอะทำไมพี่เจนซื้ออีกแล้วหรอ
เลิศ ก็ชอบอ่ะ
คือพี่เจนซื้อไปแล้วอ่ะ20 แพ็ค
น้องเชื่อป่ะว่าพี่อ่ะ
ไม่เฉลยความจริงมาก่อน
ทุก1 1 2 2 3 3 4 4พี่แม่งกดใส่ใจตลอดแล้วกูไม่รู้เป็นอะไรกับใส่ใจเหมือนเป็นโรคจิตอ่ะ
ไม่พี่เจนยอมรับว่าหนูมาก่อนว่าเอาไปขายต่อ
คือ ได้แบบส่วนลดพิเศษเหรอ
เออ
นี่ ฉันไม่ได้ตอแหลนะนี่
เฮ้ยเฮ้ยแม่ควักเลย
จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะที่ปิดหัวนมทำไมมันปิดทั้งนมของพี่เลยวะ
เอ้า คือเขาทำมาปิดแค่หัว
แล้วก็นี่
อ่ะควักแล้วควักอีกแล้วควักอีกแล้วเอ้ยเอ้ยอุ้ยควักมาอีกแล
ต่ำเบอร์ไหน้อ่ะ
ว โคตรจะเลิศ
ต่ำเป็นเซ็กซี่
นี่เออเออเออ
ปกติกางเกงในทั่วไปอ่ะเวลาใส่มันจะแบบเนื้อออกใช่ป่ะแล้วตอนนี้คือเป็นปจด
เออ
คือเวลาเป็นปจดอ่ะ
อันนี้คือ
จะชอบพวกแบบผู้หญิงที่เป็นแบบ วัยคุณแม่แล้ววัยคุณแม
คุณแม่แล้ว
่ เวลาเราใส่กางเกงในที่มันแบบไม่เซ็กซี่มันก็จะดู turn off มาก
เออ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องใส่ก็คือใส่ใจที่ใส่กางเกงในแล้วแบบ
ตัววีเหรอแม่ใส่ตัววีปะ
ใช่
ตัววีเท่านั้น
อ๋อใส่ในตัว V เท่านั้นค่ะเพราะว่าเรายังเป็นผู้หญิงที่มีคุณภาพอยู่
เออเออเออ
เราต้องใส่ V ถึงแม้ว่าเราจะมีปจดก็ตามเราจะมาเป็นคุณแบบมนุษย์คุณป้าไม่ได้นะ
เราจะไม่ใส่เอวสูงเอวอะไรเราใส่เอววีเท่านั้น
ห้ามนะ ไม่ผู้หญิงที่ใส่เอวสูงอ่ะพุงจะใหญ่แล้วก็ลดความอ้วนไม่ได้สักที
โอ้ย โอ้ย เพราะว่าใส่เอววีปุ๊บเราเห็นพุงตัวเองเราก็จะรู้สึกแบบ
ไม่ ใช่เราก็จะรู้สึกแบบเซ็กซี่ขนาดแบบผู้ชายไม่เห็นเราก็จะมองกระจกแล้วรู้สึกว่าเซ็กซี่ขึ้นมาทันที
ภาคภูมิจิตในตัวเรา
จริงๆถึงแม้ว่าเราอยู่คนเดียวเราก็ต้องเซ็กซี่ค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ไงเราต้องพร้อมตลอดเวลา
โอ้ย เอ้ยเผื่อวันไหน
ไม่ใช่เผื่อวันไหนแบบ
วันใด
ฉันใส่กางเกงยีนแต่ฉันก็ต้องสวยอย่างนี้แบบนึกออกป่ะคนคิดว่าแบบกางเกงในไม่ใช่เรื่องสำคัญพี่จะบอกเรื่องสำคัญมากเพราะ
เอ อ Woman to woman มากเช้านี้กางเกงในสำคัญยิ่งกว่าสิ่งใด
yes เพราะว่าอยากเรารู้สึกว่าเซ็กซี่แต่ภายในค่ะ
เออส่ง inner เนาะ
นี่ไม่ได้อวยนะ
อ้าวโอ้ย
แต่มันดีจริงๆ เพราะว่ากางเกงในอ่ะซักกี่รอบอ่ะก็ไม่เปื่อยไม่ยุ่ย
<laughs> ยังไม่เปื่อยเนาะ
แต่แม่ก็คือซื้อแม่งทุกเดือน
สื่อ
<laughs> ก็เลยไม่แน่ใจว่าซื้อมาต้มกินป่ะ
ก็หนูถึงถามไงหนูถามไปแล้วว่าแม่ใช้แล้วทิ้งหรือเปล่า
ชอบมากเป็นโรคจิตเปิดตู้เสื้อผ้ามากางเกงในแบบสองกล่องใหญ่ๆอ่ะมันก็เป็นใส่ใจหมดเลยเพราะว่าเขาเอวต่ำเขาต่ำแบบต่ำได้ใจอ่ะแล้วพี่อ่ะก็คือเลเซอร์ไม่มีอะไรแล้วไง
ยอมรับมา เออ โอ้ย เออ คือพูดตามตรงว่าอยู่หัวโหนกอะค่ะ
บ้าบอ
ให้พี่เจนนี่แต่งหน้าก่อน เดี๋ยวค่อยให้ขายเพิ่ม
ได้ นี่ยังไม่ได้ขายเลยนะอันนี้นี่เริ่มขายแล้วเหรอนี่พี่ไม่ได้เริ่มขายเลย
อันนี้คือ อันนี้จากความในใจเฉย
จากความในใจที่
ถ้าเกิดขายปุ๊บจะขนาดไหน
เราเป็นมนุษย์แม่นะเรารู้สึกว่าเราต้องเซ็กซี่ตลอดเวลาต้องเริ่มจากกางเกงในและที่ปิดจุกเท่านั้นเพราะว่าอันนี้แหละคือจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะแปลว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วว่าเรากำลังจะสวย
โอ้ย เห็นไหมล่ะ จะเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เราก็ต้องให้ item ก่อนลูกรักของเขาก็คือกางเกงใน PT03 รุ่น LVL ต่ำเท่านั้น คือเอวต่ำอยู่ที่หัว เลย ส่วนปิดจุกนะคะ เป็นไรกาวเบอร์1เท่านั้นจ้ะ มาแล้วมาแล้ว
แนนพี่แนน
อู้ตายขนลุกไปหมดแล้วค่ะเนี่ยยังไม่ทันเริ่มถ่ายนะคะ อื่นเขาต้องเปิดเพลงบิวให้อะไรให้ มีเพลงของตัวเองค่ะ กูให้เลย คือเพลงตัวเองเท่านั้น
เลิศอ่ะ
โคตรเลิศ โจทย์คือยั่วกี ทำได้ค่ะ โอ้โหโหมาก
สวยมากสวยมาก
อะไรวะเนี่ย ตัวแซะตัวแซะ
เริ่ม
คือเอางี้นะ ไม่แปลกใจนางเอกเบอร์หนึ่งในประเทศครองแชมป์มันยาวนานกว่า
จริง
20 ปีให้เลย
ใช้ได้ทุกรูปอ่ะมีอยู่จริง
เอางี้นะไม่ต้อง retouch เป็นนางแบบคนเดียวที่ไม่ต้อง retouch ให้เลยอ่ะ ลมมาละลมมาละนางฟ้านางสวรรค์บังเกิดอีกแล้ว มาแล้วมา สวยมากถูก ถูก ใช่ นี่แหละใช่ ตัวจริงตัวแท้มาแล้ว คือเอางี้นะ
พี่แนน
คือไม่มีคำบรรยายใดๆจะมาอั้นมาเอ่ยแล้วคือสวยมาก โคตรจะใช่นี่แหละมืออาชีพ
ตัดไป
เทพธิดานางสวรรค์จุติแล้วค่ะ สวยมาก
คืออวยฉ่ำจนแม่ถ่ายงานไปได้แล้ว
โอ้ย โอ้ยจนแม่ไม่ถ่ายแล้วแม่ยิ้มขำแม่จะต้องดึงความเซ็กซี่ใน inner ของแม่แต่จริงๆไม่ต้องดึงอะไรเพราะว่าแม่เซ็กซี่อยู่แล้วเป็นคุณนึกออกปะ
เออจาก inner
นั่นเห็นไหมเห็นไหม แกคือสวยมากเอาอย่างนี้นะตอนแม่ทำตาปรืออ่ะคือสวยมากนะตัดภาพมาฉันคือหลับนะง่วง
อันไหนลองทำตาปือแบบแม่
อันนี้เหมือนง่วงอีก ทำไงนะ นอนราบแล้วก็ยก
ไหน ทำไมเรา inner ไม่เหมือนเขา
งงมากทำได้ไงวะเนี่ย แต่ inner ได้เหมือนกันพี่แนน
คือสะโพกแม่โดะมากจริง
ปวดโพก ทำได้ไงอ่ะ
โอ้โห
ตั้งฉากเข่าอ่ะ
จริง
กูให้เลยนะท่าเนี้ย ตี 4นะคะ ตื่นตี 4มาออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็ไม่กินของหวานนะคะ ก่อนนอนสวดมนต์2 ชั่วโมง นั่งสมาธิอีก1 ชั่วโมง ก็ได้แบบนี้ค่ะ ไม่ต้องพึ่งหมอ ไม่ต้องพึ่งแพทย์ สวยได้แบบนี้ค่ะ ตามฉบับพี่เจนนี่เทียนค่ะ สวยมาก ต้อง ช่วงท่า เออเออเออสวยสวยสวยเลยแม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยสวยมาก
สวยมากอะไรวะเนี่ยท่านั่งฉี่ ให้เลย มาแล้วมาแล้วกับส้นสูง8 นิ้วของชี และท่านี้
คือเมื่อยแทนนะเอาจริง
สวยมาก ให้หายใจก่อน ท่ายาก ดุดันถูกต้องสะใจนี่แหละ โคตรได้โคตรให้ ถูกต้องเอ้ย โต๊ะมากเจ๊เจ๊ ตึ๊กตึ๊กเดินเดิน walk walk จบ แล้วแม่ก็มานั่งปุ๊บพูด ตัวนี้ลดยังไงอะไรยังไงสบายดีไม่เหม็นอะไรว่าไปอย่างนี้
ไม่เหม็นวะ มีด้วยเหรอวะ
3 2ยัง3 2 1ทำไมถึงเลือกใส่ใจคะ
แทบจะใส่เป็นหมวกอันเนี้ย คือใส่โชว์บ้างใส่หมวก
โอ้ยไม่ต้องใส่แล้ว
ใส่บิกินี่ใส่ที่ปิดจุกปั๊บโดดลงไปได้เลยค่ะเพราะเราจะใส่ใจจะตามไปทุกที่ในน้ำค่ะ คือเอาจริงป่ะทำแบรนด์ออกมาชื่อว่าใส่ใจอ่ะน้องแนนเขาคิดมาแล้วค่ะว่าใส่ใจจริงๆใส่ใจ
โอ้ย
Secret ค่ะ
ส่งคุณแม่ก่อนค่ะ
ส่งคุณแม่ค่ะ
มาและจ้า เสิร์ฟละ
เอาเต็มตัวไปก่อนนะเต็มตัวไปก่อน
ผิวผมนมโพก
ถูก
สวยมากอย่างนั้นแหละสวยยันเงา โอ้โหเงายังสวย
ดี
ไม่ต้องตุ้งเลยใช่ใช่โดะโพกงั้นแหละโดะอย่างนั้นแหละเออเออ
เออ
ต่อจากนี้จะเป็นแบบนูดที่แท้จริง เดี๋ยวจะโดนเหลืองมันจะไม่ได้ค่าเงิน
อ๋อเลยต้องปิดไว้ก่อน
เห็นเป็นมูดเอาแล้วกันนะทุกคนนะ
โอเค
รอดูผลลัพธ์
อีกกี่ลุคนะพี่แนนด่วนด่วนด่วน
สีดำแล้วก็สีแดงจบละ
ปะปะปะ ต่อไปเราจะถ่ายรุ่นไหนคะ
รุ่นที่ขายดีที่สุดของทางใส่ใจ บาร์แปะข้างใสค่ะ รุ่นนี้ก็คือช่วยยกอกกระชับนะคะ
โอ้โหมาดามสุดๆ นี่
มารามใครอยากเป็นมารามเอาไง
ฮะ อันนี้คือแบบ keep inner เวอร์ keep inner รอเลยเนี่ย
ใครที่มีปัญหาเรื่องของอกอะอกยานอกย้อยหรือว่าอกห่างอะเนี่ยใส่ตัวเนี้ยจะช่วยแบบยกกระชับอก ด้านหน้าจะเป็นบราใช่ปะแต่ด้านข้างอะเขาจะเป็นแค่แปะข้างใสแล้วด้านหลังอะก็โชว์ได้เลยเซ็กซี่ แผ่นหลังนี้ก็เป็นของเรา เนี่ยมันจะติดอยู่แค่ครึ่งหน้าคือยกเต้าสวยมากเพราะว่ารุ่นเนี้ยจะเป็นเต้าใหญ่ก็คือจะโกยได้ดีมาก
สวยจริง
เอว20 มาก
ปอยหน้าปอยหวานเวอร์
ถูกต้อง
โคตรจะโซทุกเริ่ม
เปลี่ยนลุคอีกแล้วพี่แนน
สาวจีนอกชิดมาแล้ว อันนี้เป็นรุ่นอกชิดนะ ให้ดูก่อนว่าใส่อยู่จริงๆ
นี่
เดี๋ยวคนอาจจะไม่รู้
เออ
ใครที่มีปัญหาแบบอกน้อยจริงๆนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ย คือตัวนี้ช่วยได้ โกยตั้งแต่ฝั่งซีกฝั่งซ้ายและซีกฝั่งขวามารวมเป็นหนึ่ง
เออ
อย่างนี้เลย
ภูเขาสองลูก เปลี่ยนอีกลุคแล้วเป็นเสื้อตัวนี้นะคะ
นี่ค่ะบอกเลยว่าใส่ใจนะคะ ออกรุ่นใหม่ ต้อนรับตรุษจีน ต้อนรับวาเลนไทน์หรือว่าต้อนรับคนที่ฉันชอบสีแดงนะคะ บอกเลยว่าต้นปีนี้นะคะ รับความเฮงความปังนะคะ เป็นเสื้อมีบาร์ในตัวแบบนี้อีกแล้วนะคะ แต่เป็นเสื้อกล้ามผ้าล่องบอกเลยยืดหยุ่นอย่างดีแบบนี้นะคะ จัดให้จัดหนักจัดเต็มนะคะ 390 บาท อกได้ถึง 12 นิ้วมีไซส์นะจ๊ะ ไม่ใช่ว่า free size บอกเลยว่าใส่ง่ายใส่สบาย ใส่ตัวเดียวออกจากบ้านได้เลย ไม่ต้องพึ่งชุดชั้นในไม่ต้องพึ่งไปจุก ตัวเดียวเอาอยู่ค่ะ ใส่ใจเลือกมาให้แล้วนะคะ แดงขับผิวสีผิวไหนก็เอาอยู่ค่ะ
ได้ค่ะคุณริต้า
เสร็จงานแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องกินข้าวก่อน เพราะเดี๋ยวไปต่ออีกงานหนึ่งนะคะ คือเป็น feel ร้อนเงินของจริง
วิ่งงานฉ่ำวันนี้ทั้งวันเนาะ
วิ่งแล้ววิ่งอีกนะคะ เท่านั้นเลย
เธอฉันมาต่ออีกที่แล้วนะ อุ๊ยใครดูผ่านโทรทัศน์เมื่อกี้ตกใจแน่เลยอะแต่ว่าเรามันนางสาววิ่งงานอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็พระกรพระใจอยู่แล้วนะคะ แบบนี้ เข้าห้างมาถ่ายงานนิดนึงค่ะ หน้าผมเป็นคนสวย เป็นคนหน้าตาดี แต่งแบบแต่ง feel สะอาด ไม่ค่อยชินเลยอะ ไม่รู้ใครชอบนันแต่ง feel นี้ปะ แต่แนนอะไม่ชินตัวเองเพราะรู้สึกว่ามันเบาไปแบบน้อยอะ จ้อยอะคำนี้แล้วกันคำว่าจ้อย เราต้องเป็นนางสาวโตอินแบบแน่นๆทุ่มๆ เอาละค่ะเปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อยอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นปุ๊บก็คือวันนี้มีทานข้าวกับที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวจะมีเล่นเกมกันนะคะเตรียมมาแล้ว1ปึกใหญ่ คือปีนี้เนี่ยให้สีเทานะทั้งปึกเนี่ยไม่มีสีเขียวสีแดงสีม่วงนะคะให้สีเทาเท่านั้นเดี๋ยวเราต้องมานับใส่ซองก่อน เพราะว่าครอบครัวใหญ่20คน แบ่งก่อนเป็นขวัญถุงขวัญอะไรของแต่ละคนนะคะ แบบฉ่ำๆ คือมาถึงก็วุ่นวายเลยแค่เรื่องเก้าอี้ นั่งก่อนอ่ะลองนั่งหน่อย คือระหว่างรอพี่นัทมา เขาเรียกว่าอินฟูตัวจริง
นี่
คือรอเลย
กำลังแบบว่าใช้ไฟ
อินฟูตัวจริง
อุ้ยใครๆก็ใช้ไฟใส่ใจป่ะพี่แนนไอ
โอ๊ย
ใส่ใจป่ะใส่ใจเวอร์
ใส่ใจอยู่แล้วพี่แนน
โตขึ้นอีกแล้ว
ทุกคนมีไฟใส่ใจ เปิดไฟให้ผิว
ตั้งรอ
จริง
นั่นไงมา อาม่า เปิดไฟอาม่าก่อน
นี่ก็โตแล้ว
หนาวนะ หนาวนะ
อามาหนาว
แอบเอาอะไรมากินเนี่ย
อ้าวอาสุยาวเนี่ยไหว้เจ้ามา
อ๋อ นึกว่ามาพามากินภัตตาคารยังจะพกอาหารมากินอีก
คือชอบตอนที่ทุกคนมีแสงสปอตไลท์ในตัวเองอะ
หนาว
หรือมาต้องมีเพราะมาเป็น influ แล้ว
มาเป็น influ แล้วปัจจุบันนี้
ม้ามีพกไว้นะ
อ้าวแล้วอยู่ไหนไม่ต้องพกติดตัว
ไหนไหนมาได้เอามาไหม
influ ตัว อันนี้มันเป็น influ รุ่นน้องอยู่ถ้า influ ตัวจริงเขาจะต้อง
baby
มีไฟพกติดตัวนะคะถึงจะถูกต้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะและสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คือเปิดไฟรอแล้ว
ค่ะเฮ้ย โอ้โห
จะได้รู้ว่า
กลัวหน้าไม่พองเหรอ
อ๋อ ไม่ผ่องแน่ก็คือแบบเตรียมไว้เลยไฟใส่ใจนะคะกดได้เลยค่ะ
เออ ก็อันเท่าไหร่ถามจริงๆเหอะอันเนี้ย
ขายอยู่990แต่
ขายไปกี่ชิ้นละ
คนชอบบอกว่าลดให้หน่อยลดให้หน่อยลดให้หน่อย790 บาทตอนนี้ขายไปหลายพันชิ้นแล้วจะเป็นนางสาวไอทีที่แท้จริงต้องมีนะคะไฟใส่ใจ
จริง
จริงใช้ดีมาก
คือไฟอันเนี้ยต้องมีใช่
ใช่
ถ่ายคลิปถ่ายอะไรมันต้องมี
นี่ ถ้าไม่มีไฟเหงามาก
มีค่ะ
ปึ้ง
นี่
จบ
ไป
มาแล้วอาหาร
มาแล้วอาหารท่วม
โอ้โหท่วมมากคือคนจีนมันต้องกินอย่างนี้เราจะมากินแบบว่ากับข้าวอย่างสองอย่างไม่ได้
โน่นเขาพาเป็ดแล้วเขาพาเป็ดแล้วไปถ่ายเร็ว
อีกหนึ่งจุดเด่นที่อาหารเฟยหยานะคะก็คือเป็ดปักกิ่งวันนี้เราก็จองไว้2ตัวเลยแตกๆนี่ โอ้โห แล้วดู ชิ้นใหญ่แบบกรอบแบบโอ้โหเหมือนหนังกระเบื้องเห็นปะนี่ จ่อยเสียนะคะเจเจ
เนี่ยเต้าหู้ทอดอ่ะ
ยำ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 
เต้าหู้ทอด
ยำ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 
คืออาม่าทุกวันนี้ก็จะได้กินข้าวคือต้อง เล่นถ่ายคอนเทนต์อยู่อย่างนั้น
ทั้งวัน ครอบครัวอินฟู
อร่อยอ่ะ
อาม่าแนนทำอันนี้เหรอแนนทำหน้าอาม่าทำเสียงแนนทำเสียงอาม่าทำหน้าโอเคไหมเล่นเป็นไหม
เอาแนนทำเสียงบ้าทำหน้า
โอเคอาม่าทำหน้าก่อนอาม่าทำหน้าไง โอเค
อาม่าทะลึ่งตึงตัง
หนึ่ง สองสาม เล่นเป็นนะเนี่ยแสดงว่าดู TikTok บ่อย ดู TikTok บ่อยนะถึงเล่นได้
ถ่าย TikTok บ่อย
ให้อาม่าเดาว่าเนี่ยเสียงแนน
เตรียมเล่นเกมอ่ะ
อาโก้หรือเสียงใครโอเคไหมเอาใหม่ซ้อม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 นะ ห้ามมองนะหันไปทางโน้นมองมองกล้อง
คม มันคมคม
เสียงใคร
อันนั้นพูดอ้าวเหรออามาพูดเหรอ
ใช่
อ้าวในคิดว่าแนนพูดเลย
เอาใหม่พูดเลยอะไรพูดให้ดูใหม่เสียงเหมือนเมื่อกี้
เออจริงด้วย โอ้ยนี่ยังเดาผิดเลย
เสียงเหมือนกันอ่ะ
เหมือนไหม
เหมือน
เออ
เอาแม่ลูกกังอ่ะถ้าเกิดหรือเดาถูกนะหรือจะได้หนาหนานี้เลย
เอาละหูต้องกระดิกฟังดีๆนะ
หูตึงยัง
ตึงไหมตึงไหมหูดับไหมหูดับไหม
นั่งข้างนี้ดับ
อ๋องั้นแสดงว่าต้องพูดอีกข้างนึง
งั้นต้องหมดสิทธิ์
ให้มาพูดอีกฝั่งนึง
อ๋อโอเค
เพราะหูดับให้
เตรียมเลย
หลังจากฟังเมนูแล้วเธอคิดว่าฉันจะสั่งอะไร โอ๊ย อะไรอ่ะถามโยกว่าจากเมนูเมื่อกี้คิดว่าพี่จะสั่งอะไร
เอาอะไร
แคนตาลูป
อ่ะ
อันนี้ให้เดาที่แกจะเลือก
ใช่
แต่ว่าบัวลอยน้ำขิง
อ่ะดูซิว่าจะรู้ใจไหน
มาว่าบัวลอยน้ำขิง
อาม่า
น้ำอะไรไอติม
คำตอบบัวลอยน้ำขิงค่ะ ฉันกินบัวลอยน้ำขิงเท่านั้นถ้าเกิดมีเมนูที่นี้แล้วฉันก็ไม่กินมะม่วงแปรรูปนอกจากมะม่วงเปรี้ยวข้าวเหนียวมะม่วงกินได้แต่มะม่วงอื่น
เขาพูดว่าเป็นข้าวเหนียวมะม่วง
เขาบอกพุดดิ้งพุดเดิ้งอะไรไม่กินหนู
คือจะเถียงให้เลิกเลยหรือว่ายังไง
จะพูดให้รู้
คือการที่ไม่รู้ว่าจะกินเมนูของหวานอะไรนี่คือจะต้องย้ำซ้ำเติมจนเลิกเลยหรือยังไง
ไม่ใช่คือพูดไว้จะได้จำได้ครั้งถัดไปก็จะได้รู้ว่า
ฉันอยู่ข้างพี่บอสไง
ฉันเอาอะไรเราจะได้บอก
พี่บอสคือถ้านางยังไม่อยู่ผมก็ถามเลยว่าคือจะเลิกเลยไหมมันไม่รู้ของหวานเนี่ยถามไปเลย
เราจะจำได้
เรากินข้าวเหนียวมะม่วงกับไอ้นี่เต้าหวย
เต้าหวยอะไร
ไม่ใช่หวย
ไม่กิน
เมื่อชีวิตคู่สงบสุขเกินไป
ฉันกินข้าวเหนียวมะม่วงได้แต่ไม่กินพุดดิ้งมะม่วง
เออฉันรู้ว่าเธอไม่กินพุดดิ้งมะม่วง
อ่ะแต่เมื่อกี้เธอเลือกพุดดิ้งมะม่วงอันแรก
อ่ะก็เพราะว่ามันมีคำว่ามะม่วงอยู่ในหัว
บอกแล้วบอกแล้ว
แกต้องการอะไรอ่ะฉันอยากรู้ ฟังนะ ตอนแกเป็นน้องฉันจะให้อั่งเปาแกไปตั้งกี่บาทแล้ว กี่ปี
ไม่เอางี้รอฉันเป็นพี่แกก่อน
ไม่เขาบอกว่า ถ้าเราให้ คนที่โตกว่าเราแปลว่าเราประสบความสำเร็จมากแล้ว
ใช่
เนี่ยฉันเลยให้อั่งเปาทางบ้านไปแล้ว ตั้งกี่ปี
เออ
สรุปปังยัง
ปังมาก
อ่ะโอนได้เลย
โทรศัพท์ฉันใช้ถ่ายอยู่
เอามาเลยอ่ะนี่
มีเงินสด
ไม่แล้วโทษนะ คือคนอะไรพกเงินสดไปตั้งเดินเล่น นี่2025แล้วนะคะพี่บอส
ไม่กดมาไง
อ๋อโอเค น้องแนนให้อั่งเปาปีแรก คือเชื่อป่ะถ้าไม่มีกล้องไม่ให้
ให้ได้
โทษนะ หนู ปีแรกที่จะให้ประวัติศาสตร์จารึก อุ้ยน้องแนนให้อั่งเปาปีแรก ขอให้เฮงๆปังๆ การให้อั่งเปาครั้งนี้ก็คือ แปลว่าแกโตขึ้นแล้ว ประสบความสำเร็จแล้วจนสามารถแบบว่าเอาเงินกลับมาให้ผู้ใหญ่ที่เคยให้อั่งเปาได้ นี่จะเป็นปีแรกที่ได้อวยพรน้องแนนในมุมนี้นะเนี่ย ก็ขอให้ธุรกิจที่น้องทำอยู่ประสบความสำเร็จ ขายอะไรก็ขายดิบขายดีโอเอาแบบอย่างรวดเร็ว แล้วก็ขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะคะเพราะว่ารู้ว่าน้องแนนเนี่ย
ยังไงนะ
tie-in ไปด้วย ช่วงนี้คนไม่กดข้ามขายของได้เลยเอาฟิโลเน่มาถือด้วยลูกเอาฟิโลเน่มาถือด้วย ช่วงนี้คนไม่กดข้ามอ่ะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เพราะรู้ว่าน้องแนนเนี่ยยิ่งโตมาก็มีแต่โรคนั้นโรคนี้อะไรเต็มไปหมดเนอะป้าก็ขอให้แบบ มันหายออกไปหายออกไป แล้วก็ขอให้น้องเนี่ย มีความสุขในทุกวันมีคนรักอยู่ข้างๆนะคะ
เย้
อ่ะ
เอาใส่ใจไง
ใส่ใจ
มีขาย
อาม่าก็ใส่ใจมาเปิดมา เปิด อาม่าไม่ใส่หรอ
และนี่เป็นสัญญาณให้บอกเลยว่า ทุกปีต่อจากนี้ไป
ฮะ
แกต้อง
แกต้องให้ของฉันแล้ว
ใช่แกเริ่มให้แล้ว
ใช่ แกเริ่มให้แล้ว เขาจะถือเลยว่าถ้าหยุดให้เมื่อไหร่แปลว่าไม่เลิศไม่ปังแล้ว อยากปังต้องให้ไปเรื่อย
มึนเลยทีนี้
ๆ อันนี้ไม่รู้ว่าลองพอซึ้งหรือลองพอเครียดละ
เครียดละ ตอนแรกมาหนาๆ ตอนนี้เหลือแค่นี้ละ
อ่ะเดี๋ยวมันจะกลับไป
เพิ่มพูนเพิ่มพูน
อ่ะและอย่าลืมนะคะฟิโลเน่เช้าฟิโลเน่
ละมุนแน่
อุ้ยครอบครัวทำงานมากถอยไปเถอะกว้างๆฟิโลเน่ละมุนแน่ อ่ะเย่สิเย่ ขอคำสอนปีนี้หน่อยให้บ้านเรา
ติดอะไรติดได้อย่าติดจู ติดอะไรติดได้
อย่าติดจู
คำสอน2025